สวัสดีครับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Nickymouth ครับอยู่กับผมนิกกี้อีกเช่นเคย และในวันนี้นะครับกับบรรยากาศที่ค่อนข้างแปลกไปจากเดิมครับเพราะว่าในวันนี้นะครับเราไม่ได้อยู่ในรายการ Mafung story และเราก็ไม่ได้มาทำการจัดอันดับ สิบ อันดับ Scary Top List ครับต้องขอบอกว่าทุกๆ ครั้งที่เวลานิกลงคลิปนะครับจะต้องมีน้องๆเนี่ย request ขอหัวข้อนี้กันแทบทุกคลิปเลยก็ว่าได้ครับกับหัวข้อที่เกี่ยวกับ SCP ครับ จริงๆ แล้วเนี่ย SCP เป็นหัวข้อที่นิกพยายามที่จะหลีกเลี่ยงแล้วก็ไม่อยากทำ คือจริงๆ แล้วมันไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีหรือว่ามันไม่ใช่เรื่องที่มันไม่น่าสนใจนะครับ จริงๆ มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก แต่ว่าด้วยความที่ SCP มันมีความที่เป็น fiction มีความที่เป็นนิยาย มีความเป็นเรื่องราวที่แต่งขึ้นมา มันจึงไม่ค่อยตอบโจทย์กับธีมหลักของ Mafung story ซึ่งมันเป็นเรื่องราวที่เป็นเรื่องเล่าความน่าสะพรึงกลัวเป็นตำนานที่มันยัง base อยู่บนความเป็นจริงครับ แต่ว่า SCP มันเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาเป็นนิยายแล้วก็เป็นเรื่องที่ความจริงน้อยมาก นิกก็เลยคิดว่ามันไม่ค่อยตอบโจทย์แล้วก็ไม่ค่อยตรงกับธีมของช่องครับ แต่ว่าพอน้องๆเนี่ยขอกันมามากขึ้นมากขึ้น มันก็เหมือนกับสะกดจิตสะกดจิตสะกดจิต นิกก็เลยใช้เวลาระยะหนึ่งนะครับในการค้นคว้าหาข้อมูลแล้วก็เข้าไปอ่านเข้าไปสัมผัสกับโลก แล้วก็เข้าไปสัมผัสกับเรื่องราวของ SCP ครับ ซึ่งจริงๆเราต้องขอบอกว่า SCP มันมีเรื่องราวที่ค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็น่าติดตามมากๆครับ เอาเป็นว่าในเมื่อน้องๆขอมานี่ก็จัดคลิปพิเศษให้ตามคำขอครับกับคลิปที่มาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ SCP ที่น่าสนใจ แต่เอาจริงๆก็ยังไม่มีชื่อช่วงแล้วก็ยังไม่มีชื่อของรายการนะครับ ถ้าหากว่าน้องๆมีชื่อที่แบบเท่ๆชื่อที่แบบฟังแล้วแบบเฮ้ยน่าสนใจว่ะเกี่ยวกับ SCP นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกหรือว่าเสนอกันมาได้ที่ด้านล่างนะครับ แต่ต้องมีข้อแม้ว่าต้องไม่ซ้ำกับช่องอื่นแล้วก็คอนเทนต์ของคนอื่นนะครับอ่ะเราได้ทำข้อตกลงทำความเข้าใจกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเข้าสู่เนื้อหาของคอนเทนต์ในวันนี้กันครับ เรื่องราวในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของ SCP ที่น่าสนใจ สอง ตัวด้วยกันครับ ซึ่ง SCP ทั้ง สอง ตัวนี้มันมีพลังแล้วก็มีความแข็งแกร่งมาก เรียกได้ว่าเป็น SCP ที่สามารถทำลายล้างโลกได้ครับ เป็นจุดจบของโลกเลยก็ว่าได้ และก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะครับ เช่นเคยครับ ถ้าหากว่าใครที่หลงใหลในเรื่องราวของความน่าสะพรึงกลัว ความลี้ลับแล้วก็ตำนานต่างๆจากทั่วทุกมุมโลกก็ห้ามพลาดที่จะกดติดตามช่อง Nickymouth นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วย เพราะว่าเวลาที่มีการอัปเดตคลิปครั้งใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์กันเป็นคนแรกๆครับผม โอเคนิกเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนก็คงจะพร้อมแล้วใช่ไหมครับ ถ้าอย่างนั้นเราไปทำความรู้จักกับ SCP ตัวแรกได้เลยครับ สำหรับ SCP ตัวแรกนี้มีชื่อว่า SCP สองสามหนึ่งเจ็ด A Door to Another World ครับ ก่อนที่เราจะทำความรู้จักกับ SCP สองสามหนึ่งเจ็ด เนี่ยต้องขอทำความเข้าใจก่อนนะครับว่า SCP สองสามหนึ่งเจ็ด เป็น SCP ที่ประกอบไปด้วยวัตถุแล้วก็สิ่งมีชีวิตหลายๆอย่างรวมกันครับ มันถูกจัดให้อยู่ในคลาส Keter แล้วก็ถูกกักกันไว้ในพื้นที่กักกัน หนึ่งเจ็ดเก้า มีเจ้าหน้าที่ที่รักษาความปลอดภัยอยู่ตลอดเวลาครับ เพื่อป้องกันการใช้พื้นที่โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต SCP สองสามหนึ่งเจ็ด เนี่ยเป็นประตูแล้วก็กรอบไม้ครับซึ่งมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นประตูชั้นใต้ดินของแมสซาชูเซตส์บราวน์สโตนอยู่ในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า ครับ เมื่อเปิดประตูเข้าไปเนี่ยบุคคลใดก็ตามที่ก้าวผ่านขอบของประตูเข้าไป จะถูกเคลื่อนย้ายไปที่มิติทะเลทรายเกลือ การสำรวจพื้นที่ของ SCP สองสามหนึ่งเจ็ด นั้นยังถูกจำกัดครับ แต่ข้อมูลทั่วๆไปเนี่ยมันประกอบไปด้วยพื้นที่ที่เป็นแอ่งกระทะในรัศมีหลายร้อยกิโลเมตร สภาพพื้นที่เนี่ยแห้งแล้งไม่มีแหล่งน้ำแล้วก็สิ่งมีชีวิตมาอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ปีครับ ห่างจากประตู สิบ เมตร มีเสาหินขนาดใหญ่จำนวน เจ็ด ต้น ซึ่งเสาหินทั้ง เจ็ด ต้นนี้ถูกระบุให้เป็น SCP สองสามหนึ่งเจ็ด เอ จนถึง SCP สองสามหนึ่งเจ็ด จี ครับ A B C D E F G มันตั้งอยู่ในรัศมี สิบ เมตร ซึ่งเสาแต่ละต้นเนี่ยมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ หนึ่ง เมตร แล้วก็สูง เจ็ด เมตรครับ เสาแต่ละต้นเนี่ยถูกแกะสลักขึ้นจากหินอ่อน เป็นลวดลายที่มีความสลับซับซ้อน แล้วก็ไม่เชื่อมโยงเข้ากับอารยธรรมที่ปรากฏขึ้นบนโลกใดๆเลยครับ เสาทั้ง เจ็ด ต้นเนี่ยยังถูกฝังอยู่ในผืนทราย ซึ่งมีความลึกอีกประมาณ สองร้อย เมตร ด้านล่างเนี่ยเป็นพื้นที่กลมๆครับ ขนาดใหญ่ ซึ่งถูกระบุให้เป็น SCP สองสามหนึ่งเจ็ด เอช มันมีเส้นผ่านศูนย์กลางขนาดใหญ่ครับ ประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ภายใต้เสาทั้ง เจ็ด ต้นแล้วก็ในพื้นที่ของ SCP สองสามหนึ่งเจ็ด เอช นั้น ใช้เป็นที่กักกันแล้วก็ที่กักขัง SCP สองสามหนึ่งเจ็ด เค ครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า SCP สองสามหนึ่งเจ็ด นั้นเป็นแค่ประตูกรอบไม้ธรรมดา มันจะมีความแข็งแกร่งหรือว่ามันจะมีพลังอะไรในการทำลายโลก จริงๆแล้วเนี่ยความน่ากลัวอยู่ข้างหลังประตูครับ ซึ่งนั่นก็หมายถึง SCP สองสามหนึ่งเจ็ด เค จากการสำรวจด้วยเรดาร์เนี่ยพบว่า SCP สองสามหนึ่งเจ็ด เค มีขนาดใหญ่มหึมาครับ ต้องขอบอกว่าความสูงจากการประมาณเนี่ยสูงไม่ต่ำกว่า สองร้อย กิโลเมตร บนศีรษะของมันเนี่ยมีเขาที่งอกออกมาสองข้างครับ มันจะเป็นกิ่งก้านสาขาคล้ายๆกับกิ่งก้านสาขาของต้นไม้ครับ ร่างกายของมันเนี่ยถูกปกคลุมไปด้วยเกล็ดที่ทับซ้อนกันเป็นล้านๆแผ่นครับ มีตะขอโลหะที่มีความแข็งแกร่งซึ่งเกี่ยวมันไว้ที่ด้านหลัง ตะขอแต่ละอันเชื่อมไว้ด้วยโซ่ตรวนยักษ์ซึ่งโยงเข้ากับฐานของเสาทั้งเจ็ดต้น แต่อย่างไรก็ตามครับ ในตอนนี้โซ่หกอันนั้นได้ขาดออก มีเพียงโซ่เส้นเดียวเท่านั้นที่ยึดมันไว้กับเสาแล้วก็กักขังมันไว้ที่ SCP สองสามหนึ่งเจ็ด เอช ครับ SCP สองสามหนึ่งเจ็ด นี้เคยปรากฏตัวออกมาแล้วในสมัยบรรพกาลครับ แล้วก็ได้รับการขนานนามว่าเป็นอสุรกายที่จะกลืนกินโลก ว่ากันว่าตามคัมภีร์ของเอริเกชเนี่ยมันถูกจับแล้วก็จองจำไว้ราวๆ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ ปีก่อนคริสต์ศักราช แต่ก็ยังไม่ได้รับการยืนยันที่แน่นอนครับว่าเพราะเหตุใดจึงมีการสร้างประตูมิติที่ถูกนำไปสู่มิติที่ใช้จองจำของอสุรกายที่จะกลืนกินโลกครับ SCP สองสามหนึ่งเจ็ด นั้นได้ถูกค้นพบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง และในขณะนั้นโซ่ที่ใช้พันธนาการอสุรกายยักษ์นั้นได้ขาดออกแล้วจำนวน สี่ เส้นครับ ผู้ที่ดูแลเนี่ยก็ได้พยายามที่จะซ่อมแซมมันแล้วหลายต่อหลายครั้งแต่ว่าก็พบกับความล้มเหลว แต่หลังจากนั้น SCP Foundation เนี่ยก็ได้ทำการเข้ามาดูแล SCP สองสามหนึ่งเจ็ด ครับในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง โดยการนำเอาเจ้า SCP สองสามหนึ่งเจ็ด เนี่ยไปเก็บไว้ที่ Area หนึ่งเจ็ดเก้า ซึ่งมันมีขนาดพื้นที่กว้าง สาม เมตร ยาว สาม เมตร แล้วก็สูง สาม เมตรครับ มันมีการคุ้มกันอย่างแน่นหนาด้วยเจ้าหน้าที่ที่มีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันทุกๆ สอง เดือน โดยหลังจากการที่มีการผลัดเปลี่ยนแล้วเนี่ยก็จะมีการให้เจ้าหน้าที่เนี่ยได้รับการปรึกษาทางด้านจิตวิทยาเป็นระยะเวลาจำนวนถึง หนึ่ง เดือนครับ ก่อนที่จะส่งกลับเข้าไปในพื้นที่ประจำการตามตาราง ในส่วนของเจ้าหน้าที่ที่ได้รับการคัดเลือกให้มาดูแลเจ้า SCP สองสามหนึ่งเจ็ด เนี่ยจะต้องผ่านการทดสอบทางด้านจิตวิทยา ซึ่งต้องได้คะแนนไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบสอง คะแนน สถานภาพต้องยังไม่แต่งงานครับ แล้วก็ยังไม่มีบุตร และในระหว่างการดูแลของ SCP Foundation ครับโซ่จำนวน สอง ใน สาม ที่เหลืออยู่เนี่ยได้ขาดออก ซึ่งการขาดสะบั้นของโซ่ทั้ง หก นั้นได้นำไปสู่ความโกลาหลขององค์กรครับ เนื่องจากในขณะนี้เหลือโซ่เพียงแค่เส้นเดียวเท่านั้นที่ตรึงเจ้าอสูรกายตัวนี้เอาไว้ก่อนที่มันจะกลับมากลืนกินโลกครับ มาถึง SCP ตัวที่สองของวันนี้ครับ SCP ตัวที่สองเนี่ยก็คือ SCP สามศูนย์ศูนย์เจ็ด World of Two Artists SCP สามศูนย์ศูนย์เจ็ด นั้นถูกจัดให้อยู่ในคลาส Keeter เช่นกันครับ ซึ่งในส่วนของรายละเอียดในเรื่องของคลาสแล้วก็เลเวลต่างๆนั้นเดี๋ยวนี้จะนำเนื้อหาตรงนี้มาเล่าให้กับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆฟังในคลิปถัดๆไปแล้วกันนะครับ SCP สามศูนย์ศูนย์เจ็ด มันเป็นปรากฏการณ์หรือว่าอาการประสาทหลอนครับ มันเกิดขึ้นอย่างไร้รูปแบบที่ชัดเจนครับ แล้วก็สามารถเกิดขึ้นกับใครก็ได้ ไม่จำกัดเพศ อายุ เชื้อชาติ สุขภาพ หรืออาชีพ อาการที่เกิดขึ้นนี้ถูกกำหนดให้เป็น SCP สามศูนย์ศูนย์เจ็ด หนึ่ง ครับ และบุคคลใดก็ตามที่มีอาการนั้นถูกกำหนดให้เป็น SCP สามศูนย์ศูนย์เจ็ด สอง งงไหมครับ ขีดหนึ่ง ขีดสอง ตามข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่า SCP สามศูนย์ศูนย์เจ็ด นั้นส่งผลกระทบต่อบุคคลหลายๆบุคคลพร้อมกันครับ และมันก็เกิดขึ้นในทุกๆวัน แม้ว่าทาง SCP Foundation เนี่ยจะพยายามหาวิธีการที่จะหยุดยั้งมัน แต่ว่าก็ยังไม่พบวิธีการใดที่จะสามารถหยุดยั้ง SCP สามศูนย์ศูนย์เจ็ด หนึ่ง ได้ นอกจากความตายครับ มาดูที่ผลกระทบกันบ้างครับ ผู้ที่มีอาการหรือว่า SCP สามศูนย์ศูนย์เจ็ด สอง นั้น อ้างว่าพวกเขานั้นถูกส่งไปที่อีกโลกหนึ่งที่พวกเขาไม่รู้จักครับ หรือว่าพูดง่ายๆก็คือเกิดอาการประสาทหลอนที่เหมือนกับว่าตัวเองนั้นไปอยู่ในโลกอีกโลกหนึ่งที่ตัวเองไม่รู้จัก ซึ่งสถานที่นี้ก็ถูกระบุว่าให้เป็น SCP สามศูนย์ศูนย์เจ็ด สาม ครับ ว่ากันว่าพวกเขาถูกส่งไปที่สถานที่นั้นเหมือนๆกันครับ แต่ว่าพวกเขาจะไม่ได้มาเจอกันนะครับ SCP สามศูนย์ศูนย์เจ็ด สาม นั้นเป็นสถานที่ที่แปลกประหลาด แล้วก็ไม่เหมือนกับสถานที่ใดบนโลกนี้เลยครับ และความน่ากลัวของ SCP สามศูนย์ศูนย์เจ็ด สาม ก็คือ ผู้ที่ได้รับผลกระทบนั้นจะสามารถรับรู้ความจริงได้เพียงจากการสัมผัสแล้วก็การได้ยินเท่านั้นครับ ลองจินตนาการตามนะครับ ผู้ที่อยู่ใน SCP สามศูนย์ศูนย์เจ็ด สาม นั้น จะสามารถสื่อสารกับผู้ที่ไม่ได้รับผลกระทบ แต่จะไม่สามารถรับรู้ความจริงได้ผ่านทางการมองเห็นแล้วก็การได้กลิ่นครับ อธิบายง่ายๆก็คือในขณะที่ดวงตาของเรานั้นมองเห็นภาพโลกในอีกโลกหนึ่งใน SCP สามศูนย์ศูนย์เจ็ด สาม เนี่ย เราจะสามารถรับรู้ความจริงได้เพียงแค่การได้ยินแล้วก็การสัมผัสครับ ในขณะที่ประสาทการมองเห็นแล้วก็การได้กลิ่นเนี่ยถูกแยกไปอยู่ที่ SCP สามศูนย์ศูนย์เจ็ด สาม ดังนั้นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นใน SCP สามศูนย์ศูนย์เจ็ด สาม เนี่ยก็จะเกิดขึ้นจริงกับผู้ที่ได้รับผลกระทบครับ ถ้าหากบาดเจ็บใน SCP สามศูนย์ศูนย์เจ็ด สาม ก็จะบาดเจ็บจริง ถ้าหากว่าเลือดออกก็เลือดออกจริงๆ หรือถ้าหากตายก็ตายจริงๆด้วยนั่นเองครับ ทีนี้มาดูในภาคผนวกบ้างครับ เขาบอกว่าคำสัมภาษณ์ของผู้ที่ได้รับผลกระทบจาก SCP สามศูนย์ศูนย์เจ็ด หนึ่ง เนี่ยเขาอธิบาย SCP สามศูนย์ศูนย์เจ็ด สาม ไว้ว่ายังไงบ้าง รอบๆตัวฉันมีซากปรักหักพังของเมือง อาคารสิ่งก่อสร้างต่างจากสิ่งที่ฉันเคยเห็นมาก่อน มันเหมือนต้นไม้ยักษ์มากกว่าตึกสูง โครงสร้างทั้งหมดทำจากวัสดุโลหะที่เรียบ แต่แทนที่มันจะเป็นมันเงา มันกลับเป็นสีขาวด้านเหมือนกับกระดูก พื้นที่ทั้งหมดดูร้างแล้วก็อ้างว้าง มีเสาสีดำสูงตระหง่านอยู่ไกลๆ มีศพกระจัดกระจาย แต่มันแห้ง แล้วก็ตาย ศพอยู่ในสภาพที่บิดเบี้ยว และนี่คือเรื่องราวของ SCP สอง SCP ด้วยกันที่นี้คิดว่ามันมีพลังที่สามารถทำลายล้างโลกได้หรือว่าเรียกได้ว่าเป็นวันที่สิ้นสุดของโลกเลยก็ว่าได้ครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันยังมี SCP อีกเป็นจำนวนมากที่มันมีพลังที่แข็งแกร่งแล้วก็ยากที่จะต้านทานได้ครับ ซึ่งนิกจะทยอยนำมาเล่าให้กับน้องๆแล้วก็เพื่อนๆฟังในคลิปถัดๆไปครับผม ถ้าหากว่าใครอยากให้นิกนำเรื่องราวของ SCP ตัวไหนมาเล่าก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ที่ด้านล่างนะครับ ก็ไม่รู้ว่าผลตอบรับจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับคลิปนี้ครับ ถ้าหากว่าชอบเนี่ยนิกจะได้ทำต่อไปเรื่อยๆครับผม ยังไงก็แล้วแต่ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามรับชมนะครับ ตั้งแต่ต้นคลิปมาจนจบคลิป ทุกๆการคลิก Subscribe แล้วก็ทุกๆการคลิกไลค์คลิกแชร์ครับผม ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยอย่าลืมนะครับ ก็ดูแลรักษาตัวเองให้ดีนะครับ จะออกไปไหนก็อย่าลืมใส่หน้ากาก พกแอลกอฮอล์เจลติดมือไปด้วย เพราะว่าตอนนี้อย่างที่บอกครับ สิ่งที่น่ากลัวนั้นไม่ใช่ SCP ไม่ใช่เรื่องราวน่ากลัวที่นิกนำมาเล่า แต่ว่ามันคือสถานการณ์จริงๆที่เรากำลังเผชิญอยู่ทุกๆวันนี้ครับ เป็นห่วงน้องๆทุกคนนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ